สวัสดีจ้าแม่มสินจ้ามาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายที่ 9 มีนาคม ปี 2566 ราคาทองคำเคลื่อนไหวกรอบล่างโดยณเวลาที่แม่มสินบันทึกวิดีโอเคลื่อนไหวที่บริเวณ 1,813 ดอลลาร์ดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ 105.657 จุดด้านเงินบาทเคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ 35.092 บาทต่อ 1 ดอลลาร์โดยได้รับแรงกดดันต่อเนื่องหลังจากนายเจอโรม พาวเวลประธานธนาคารกลางสหรัฐเฟดเน้นย้ำในการแถลงนโยบายต่อสภาคองเกรสในวันที่ 2 ว่าจะเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อสกัดเงินเฟ้อโดยจะพิจารณาจากข้อมูลที่ได้รับเกี่ยวกับตลาดแรงงานและเงินเฟ้อด้านนักลงทุนให้น้ำหนัก 78.6% ที่เฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.50% สู่ระดับ 5.00 ถึง 5.25% ในการประชุมวันที่ 21 ถึง 22 มีนาคมด้านตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐออกมาดีกว่าคาดสำหรับวันนี้มีรายงานตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐให้ติดตามการเปิดเผยจำนวนผู้ยื่นขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ส่วนในวันพรุ่งนี้นะคะแนะนำจับตาตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรอัตราว่างงานรายได้เฉลี่ยต่อชั่วโมงทั้งหมดนะคะเป็นข้อมูลสำคัญที่เฟดจะนำไปใช้พิจารณาปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นโดยมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ 1,805 ดอลลาร์และ 1,795 ดอลลาร์หากหลุดแนวรับดังกล่าวจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 1,775 ดอลลาร์ด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ 1,825 ดอลลาร์และ 1,835 ดอลลาร์หากผ่านขึ้นไปได้จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 1,845 ดอลลาร์ด้านทองไทยมีแนวรับอยู่ที่บริเวณ 29,900 บาทแนวต้านอยู่ที่บริเวณ 30,300 บาทการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะบ่ายที่ 9 มีนาคม ปี 2566 ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ
ณ เวลาที่แม่ออมสินบันทึกวิดีโอนะคะก็เป็นเวลา 13 นาฬิกาตอนนี้มีการประกาศราคามาจากสมาคมค้าทองคำครั้งเดียวนะคะราคาคงที่
แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะคะก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะและยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะแล้วพบกันคลิปถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ